ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนือ้อทุกส่วนร่างกายของเราเนะจ๊ะทั้งเนือ้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนือ้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เหลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ปรับให้สบายทั้งร่างกายและจิตใจต้องสบายต้องผ่อนคลายทำใจให้ใสใสให้ใจเย็นเย็นทิ้งทุกอย่างลอยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพันทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันทั้งหมดนะจ๊ะทำเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกให้ใจเก่งเกลี้ยง ให้ใจสใสใสนย่ยเราใช้เวลาหนึ่งหรือสองนาทีในปรับตรงนี้นะจ๊ะให้ใจเกลี้ยงเกลียงให้ใจใสใสใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้นไม่หวาสุขไม่หวาทุกข์ ไม่ยินดียร้ายอะไรทั้งสิ้นนะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ใจเป็นกลางกลางใจใสใสใจเย็นเย็นแล้วรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิงนมนม,นมยึดิูนยนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้มาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นการกระบ,บาด จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเรียกว่าโซนกลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา นอกจากนั้นยังเป็นจุดที่สําคัญตาแหน่งที่สําคัญที่พระสัมมาทุติเจา้าทุกพระองค์นับประสง์ขไยพระองค์ไม่ท้วนไม่มีเวทเลยแม้แต่พระองค์เดียวเมื่อท่านปลดปล่อยวาง ทุกสิ่งแล้วเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตใจของท่านจะกลับเข้ามาสู่ภายในแล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้เนะี่นิ่งเฉยๆอย่างเดียว หยุดใจอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจกนกระทั่งดันบรรลุอนุตตรสัมมาสัมปธิยานเป็นพระสัมมาสมพุทธเจ้านิ่งอย่างเดียวจกนกระทั่งใจถูกส่วนก็ตกโซนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงทาลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบโตเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยอย่างแล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่บาร,รมีที่ไม่เท่ากันบาร,รมีมากดวงก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใสยิ่งสว่างจะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ต่วัาใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะดวงนี้เรียกว่าดวงปฐมอมมักหรือดวงธรรมมานุปสนาสีประธานเป็นธรรมดวงแรกทา้งนันนิ่งอย่างนี้เลื่อยไปเลยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนืจากนี้นะ ไม่ได้ไปพิจารณาอะไรนะนิ่งอย่างเดียวพิจารณางท่านคือดูเฉยๆสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่งแราวเมื่อท่านดูเฉยๆสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวก็ปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วก็ดึงดูดเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆ ผ่านกายในกายเข้าไปเรื่อยๆจงกระทั่งไปถึงพระธรรมกายในตัวเป็นองค์พระที่สวยงามมากใสบริสุทธิ์เกตดอกบัวตูมอริยบทสมาธิ นิ่งอยู่บนแผ่นชาญที่ใสๆทั้งก็น,นิ่งเลยไปดูเรื่อยไปอย่างสบายสบอยจึงตั้งผ่านกายทำโคตพูกายทำปัะโสดาบันกายทำปัสิกิตาคามีกายทำพระนาคามีแล้วก็กายทำพระรหัส ทัศลุเป็นประสัมมาอทุติเจ้าเน่งอย่างเดียวไนเน่งไปก็ตกศูนย์ไปเรื่อยๆใจก็เป็นอิสระภาพไปเรื่อยๆอิสระภาพจากกิเลสอสวะเพิ่มขึ้นกาบริสุทธิ์เพิ่มเงินไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยัง ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเป็นพระอาหันตัสมาสม,มุทธแจวและท่านการนำวิธีการที่ท่านได้บรรลุมาสั่งสอนพระสาวกเมื่อพระสาวกทำตามท่าน ก็ได้บรรลุทำตามท่านคือบรรลุมรคนิพรา์ตามท่านโดยการหยุดกับนิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งให้ถูกส่วนทีเดียวเพราะฉะนั้นเราผู้มาในภายหลังจะต้องเดินตามรอยท่านในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เรารพยายามมานะเอาความอยากทยานอยากตรึงใจเราไปติดกับสิ่งภายนอกมามากมายแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เจะคุ้นเคยกับใจที่หยุดนิ่งจนกทั่งลืมไปเลยพวมมีสิ่งที่ดีที่ประเสริฐ ที่จะทำให้ชีวิตนี่บริสุทธิ์บริบูรณ์สมความปรารถนาได้เนะี่ยมีอยู่ในตัวความทยานอยากทำให้จิตไม่บริสุทธิ์คืออยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นต้นเมื่อใจหยุดจากความอยากทั้งหลาย นิ่งถูกส่วนก็ถูกสูนั่งกล่าวนั่นแหละหลุดพ้นเป็นอิสระภาพจากสิ่งเหล่านั้นที่พยายามขังคับเอาไว้นั้นหลุดก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในก็ถึงความเห็นแจ้งหรือแจ้ง แหงตลอดในธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานวรรุธรรมได้ตามที่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้กันให้ได้นะจ๊ะฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างเบาเบจะไปสบายพอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะที่ละเอียดคือกายก็เบาขึ้นใจก็เบาขึ้นใขนสขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นโปร่งขึ้นโล่งขึ้น วางเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนไม่มีตัวเหมือนไม่มีร่างกายจะหายไปเลยหรือแต่ใจที่นิ่งอย่างเดียวเมื่อความระสุดกับความสบายสั่งสมมากเขาก็เคลื่อนัไปสู่ภายในแล้วก็เห็นไปตามลำดับนะจ๊ะ พราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกหยุดแรกในให้ได้ะก่อนฝึกซ้ำๆทำให้เป็นตรงเนี้ยฝึกใจหยุดใจนิ่งใครคุ้นเคยกับการวางใจนิ่งเฉยๆก็ห้ยใจนิ่งเฉยๆนะจ๊ะ ใครจะเป็นจะต้องมีที่ยึดที่เกาะของใจก็กำหนดบริกรรมมาในมิตรขึ้นมาในใจเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ แลกระคองใจอย่างสบายๆประคองใจให้หยุดให้นิ่งโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมารแรงเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ที่กลางดวงใสใสหรือองค์พระแก้วใสๆนะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ถนัดในการนึกเป็นภาพเพื่อให้ใจมีที่ยึดที่เกาะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ เราก็ทําอย่างนี้ส่วนใครถนัดนิ่งเฉยๆก็นิ่งอย่างเดียวพราะตอนสุดท้ายสภาวะธรรมของใจที่บริสุทธิ์ก็จะเหมือนกันเมื่อตกศูนเข้าไปสู่ภายในก็จะมีดวงใสๆลอยขึ้นมาซึ่งแตกต่างจากดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมมานิมิต ระว่ามาทั้งความสุขความบริสุทธิ์ความชัดความใสความสว่างและใจที่มีปีติสุขรอเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาให้กลั่นจิตกลั่นใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ